อ้าวฝนมาแล้วพายุ พายุเข้า ว่าวันนี้อากาศร้อนมากร้อนแปลกๆเดี๋ยวคืนนี้ว่าจะลองเซตระบบนะครับ ดึกๆหน่อย ที่นี่อยู่ติดกับวัดนะข้างๆวัดอยู่ฝั่งโน้นนะนะทางโน้นแหละที่ผมส่องไปนะอยู่ทางโน้นนะ สมัยก่อนมีอะไรเยอะแยะที่วัดเนี่ย โดยเฉพาะเปรตอาจจะเยอะมาก ผมเคยเซตทีมงานไว้แล้วนะแล้วก็ตั้งใจไว้จะทำเพจขึ้นมา ไปทดสอบกัน สามสี่คนวิ่งกันกระเจิงเลย มีผมคนเดียวไม่วิ่ง เจอแค่ คนบ้าห่ม ไอ้ผ้าขาวมาแค่นั้นเราวิ่งกันหมดชวนกันมาไม่มีไม่มีใครเอาเลย เดี๋ยวคืนนี้จะลองเซตดู ตอนนี้ทีมงานก็เหลือคนเดียว เหลือผม <laughs> ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อเข้ามานะ
ไม่โอ้ เป็นอย่างเงี้ย
อ่ามาแล้วป้าแดงยายแดงมาแล้ว เขางานบวชเหรอแม่ เอาไปเก็บมะม่วงที่ไหนอีกอ่ะ อ๋อ
หามะม่วง ไอ้กระรอกไอ้นก
<laughs>
ขึ้นมา
ไม่มีอะไรกินสงสารมัน หาอาหารให้เพื่อนบ้าน โอเคเดี๋ยวดึกๆนะฮะ เรามาเซตระบบกันลองเซตตัวทดลองดู